ตัวแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ย
เห็นรถขี่ออกมาแม่บัดนี้วะขี่มาแล้ว
ขี่มาใส่
ออกมาจากร้านเฮ็ดอันนี้แม่ เห็นลูกพี่ออกมาปุ๊บนั่นแหละก็เลย
มาตลาดไหน
เอาผมเห็นจู้เจ้าขี่น้ำกลนผมออกมาจากร้านเฮ็ดเหล็กเฮ็ดอันนั้นนะที่เขาไป
เห็นเด็กรถน่ะบ่ คันบ่บีบแตรใส่สิฮู้อยู่ติ
เฮ้ยบ่หูจังได๋แล้วเห็น ข้างเดียวกับหูจักจำได้แล้วเนาะ
เพราะว่ามันฮ้อนฤดูกาลเฮ็ดรถเด้
บ่
เออ
อันนี้ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อนอยู่
บ่
ตัวน่ะฮ้อนอ้ายบ่ฮ้อน
สิไปเซ็นี่กลับไปห้องบ่
บ่ไปห้องแล้วก็มานำเห็นน้องแล่นก็แล่นนำน้องนี่ล่ะ
นี่เด้เห็นร้านสิเอาของมาลงก็เลย
เอาของมาลงใส่
นี่เด้เขาพักอยู่นี่
ของอยู่ไส
ของอยู่รถมาตะบ้านพุ่นเด้นี่
ติ
แม่น
เอาจอดจังได๋นี่จอดรถไปได้อยู่ตินี่
ได้อยู่จะแล้วก็สิเข้าโดมผู้นี้เด้บัดนี้
เอ้
ไปตัวไปนำกันตัว
ไปตอนนี้บ่
แม่นเอาของมาไว้ซื้อ
ไปซั่นน่ะ
ไปห่วย
ไปดิล่ะ
สิไปไสนี่
เขาก็สิไปโดมตัว
ไปกลับรถตัว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก
โอ้
เอาของลงเลยติ
เรียบร้อยแล้วเป๊ะพิมพ์ เดี๋ยวเราบ่ โอ้ยัง เดี๋ยวอยู่โอ้ ข้าวกล้องไหม แน่นอนเถอะวะ ครับสวัสดีครับโอ้ข้าวกล้องพี่น้องครับโอ้บสุภาพปานใดเบิ่งแบบมั่วๆ พากันเอากีตาร์มาพร้อม ถ้าได้แบบว่า ไอ้น้องโอ้ครับผมครับผมเจ้า
ทั้งเจียงทั้งเจียง
ในการเลยตัวล็อกหรอบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เออ
แจ้งตัวมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
เอาหยังมาลงกันนี่
ของเสื้อผ้าแล้วก็กีตาร์แล้วก็นั่นละ
คือจอดรถหน้าบ้านเพิ่นแล้ว
บ่เป็นหยัง ตอนนี้ละถูกต้องแล้ว
เอาเจ้าหลังเท่าใดนี่
หลังท่อนี้แล้ว
บ้านเขาราคาไหม
ห่วยเบิด เป็นล้านหมดแล้วลูกพี่
บ่
พระเจ้าเฮ็ด
เสาบ่ได้ซื้อ
<laughs> บ่แพงดอกคุณแม่เรา ว่าอยู่น้ำกันแล้วว่า นี่แหละ
เราบ่ขายติ
ในการเนี่ย ฮะ
เราบ่ขายติ
เราสิขายจังไดเรา มาอยู่
โอ้ยพากันอยู่จังไดนี่
ในการบ่ อยู่จังสี่แหละลูกพี่
ขายของตินี่
ขายของแม่เราขายของพร้อม
แม่เราขายของกับแม่เราขายของ
เรื่องขายอยู่ไสล่ะ
อายุเซเว่น ทางเซเว่น
โอ้แล้วตำบักหุ่งขายอยู่เซเว่น โอ้
อาหารตามสั่ง โอ้ยน้อง
เซเว่น
เซเว่นนี่ไหม ลูกขางเซเว่น
เอาตำบักหุ่งก็ตามสั่งกันตัว
บ่
บ่ได้ตำ
สั่งตำหุ่งบ่
เออบ่ได้ตำแพ้ขายไปเท่าละตำบักหุ่งก็ได้
บักหนีว่าใส่เสื้อผ้าได้สู
เอาอัน แม่เราก็อยู่นำติ
อยู่แต่ว่าเราอ่อนบ่ค่อยอยู่
บ่หมายถึงว่าเราก็นอนพักอยู่นี่นำ
เนี่ย
เราก็อยู่ในข้างในเฮือน
ครับ
ปุ่นคือผมกับ
ซุ่มอยู่ข้างนอก
โอ้
มาสร้างความเดือดร้อนให้เราองสินะ
โอ้สร้างความเดือดร้อน
เพราะให้เราได้แบบได้เว้าได้ด่าได้หยังสินะ
อันนี้ได้จ่ายน้ำมูอยู่บ่
บ่อันนี้อยู่ฟรีเพิ่นนี่อยู่ฟรี ออกบ้านมาแต่เฮิงแต่กี่โมงจักโมงอะไรยังไง
ฮะ ไว้มาฮอดแต่หมู่บ้านเนี่ยเลาะไปหาหมู่อยู่โดมก็บ่มีหมู่
พอดีเขาว่าเขาผักตัววงสองเขาจะพักเมื่อวาน
จังว่าสิอัน
ครับ
ที่แรกว่าสิมาซ้อมเป็นฤาษีนำ เห็นอัน
ฮะ
เห็นพระเอกชอบธนาไส้เพิ่นอันฝึกล่ำสอนหมู่ล่ำโอ้ก็จะบ่เป็นนำหมู่ดอกคือซั่นดอก
เป็นยังขึ้นมา
ว่าโอ้ยเล่นบ่เป็นออกศีลออกลีลาบ่เป็น
เอาฤาษีมันบ่ให้ใส่ลีลา
บ่
งาน
จักแล้วเห็นอันพระเอก ท็อปอันเพิ่นขัดหลังครึ่งหนึงใช่อุบัติเหตุโว้ซั่นดอก
ผู้ใดแอน ใส่สุดเพชรสุดหยัง
ว่าน้องน่ะตัวคือมืดซั่นดอก
เอ้ยอีหลีว่ะ
ตาอ้ายมืดปานนี้โอ้
ผู้ใดใส่สุดเพชรสุดหยังเพิ่นจังให้มีศีล
เออ
แต่ ฤาษีพวกซี่เปื่อยพวกนี้ บ่ต้องมี
ไว้ ไอ้สั่งฤาษีสุดฤาษีเด้แต่ว่าอันสบงฤาษีนะไอ้ก็ให้เขาปักเพชรไหม
บ่
เออ
มันจังเป็นหมอลำเนาะมันจำเป็นดิ
แม่นโดยมาเสผ้าขาวพันหัวอู่บ่ได้เด้
หูไปว่าผมแสดงไปยัง
ที่เป็นหยังมานินมังกร
วายบ่
เป็นหยัง
ซี่เปื่อยแหละแต่ว่าซี่เปื่อยแบบใส่ปักเพชร
ฮะ
ซี่เปื่อยอยู่แต่ว่าปักเพชรคือกัน
ไม่จะว่าเด้อไปปักเพชรใส่สีเจ้าของไว้
<laughs> ซี่เปื่อยอยู่แต่ว่าปักเพชรจังวะ
อย่างนำ
ได้การเลย
ไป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 
ไป
ไปเถอะ
เดี๋ยวเอาเนาะไปเอาไปพ่อกันอยู่โดมเด้อพี่นะ
เอาที่เฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะไปสิไปพ่อกันก็สิออกไปทันตัวเฮ็ดจังได
ไปที่ละสู
ไปเด็กหน่อยบ่ไปติ
ไปแม่ ไม่บอก
โอ้โหอย่าเข้าไปเด้อพี่
โอ้
อย่าเข้าไปดิ
ป้า ป้าผมไปยัง
ผมว่าเบิ่งหม่องดูหม่องเช้า
นั่นแหละแม่เจ้าของบ้าน แม่
เจ้าของบ้านโอเคครับ
แม่
แม่เจ้าของบ้านจังได๋จังใส่ไข่สั้นดึนๆๆๆอยู่บัด
เอามา
คนละคนคนละคนคนละ
ผมก็สิเห็นตัว
ติดเหลืองดิ ติดเหลืองดิ
เขามาใส่หยังซั่นน่ะ
แม่นข่อยกระทายไปแล้วเขาจะได้ลบออกอยู่
โอ้หาขวบเลย
เขาจะได้ลบออกอยู่โอ้เซ็งเลยวะ
เอาพี่น้อง
อย่าทายติดสารนะลูกกี้
ไงเอาบ่ได้สิเด้อ
บ่ได้หรอ
โว้ยโมเมนต์ฉันน่ะถ้ามันนู่นหรอกเว้ย มันว่าก็ได้ถ้าพูดเด้ออย่าให้ผิดเดี๋ยวให้ศาลเลย
จะถ่ายติดรวยหรือเปล่า
เนี่ยกูก็มีแต่แนวหามกูก็บ่บอกกูบ่ต้องทายซั่นจู โอ้ เอาพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ6 นาทีก็ลงดอกคลิปแรก
ทายมาแต่หึงนี่ได้พูด
ทายมาผุนแล้วแต่น้ำกลนเออแต่เรียนน้ำกลนมาผุนแล้ว
ไอ้ขี่รถพุ่นอ่ะ
เอาหน่อยพวก
หน่อยยังไงเรียนมาน้ำกลนผุนกันมันเป็น4 นาทีแล้วเรียนน้ำกลนกันทายกลนพังบางพังบางบ่หลดอ่ะเนาะ
มาแล้วว่ะ ว่ามันเจ้าสีเลี้ยวใส่เขาบ้านพักบ้านที่เขาโดมเพื่อคักมา
มันเขาโดมยังไง
จังไหนจังตีไปเลี้ยวเลี้ยวมา
โอ้เห็นรถตีไฟเลี้ยวเนาะมันเป็นที่น่าสงสัยเลยว่าดีเนี่ยบ่เคยเลี้ยวเข้าบ้านแป้งเดือนดอก
บ่เขามาหนีเพราะผ้าหลานเอาของมาไว้แล้วก็สิกลับ
ดีไปสั่นไปไปไป
ไปเฮาไปพิมพ์ไปไกลไปเจ้าน้อยบ่เจ้าน้อยออกไปบ่ไปเฮา
ไปไปไป
ไปพ่อกันทางในพุ่นละ
ในรถสิ
บ่ได้โดมได้โดม
เอาวันที่ต่อไปพี่น้อง
ได้รถ ได้รถจะได้โดน พ่อกันใส่ลูกพี่ในโดมเนาะ
กินแล้วบ่เขากินแล้วเด้
กินแล้วบ่ ตามเป็นหยังเด้อ
เดี๋ยวตามมือซื้อ เออผมไม่ผู้ชายเจ้าของไทยเจ้าของนี่แหละพี่น้องครับวันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับวันนี้ต่อไปครับสวัสดีครับพี่น้อง
หากินง่ายกันเอาพี่น้องไปพอกันอยุดมเฮา มาหอดแล้วพี่น้องครับ มาหอดแล้วบัดนี้ บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบ้ยพุ่นนะ โอ้ยพี่น้อง
รถมันเป็นงานแบบ
พุ่นนะ ยังในเวทีห้อง ตั้งเวทีแล้วเหลือแต่ไฟนะครับ วันนี้มีใครมาบ้างโอ้ไม่ยไรเราไปจอดรถ มองจอดนานเลยตัวนี้ไหม นะครับ รถนี่ว่ามัน เปิดวง หลายคักรถโอ้หลายคักหลายคัก แล้วกี่จอดใส่ ห้องปะที่นี่ ตำแหน่งนั้น
โดนยึดไปแล้ว
ที่เขาหมอดเรา โดนยึดแล้วตำแหน่งหมองจอดห้อง อ๋อนี่เนาะ
วันนี้
โอ้
แดด
ต้องถอยคนนี้เลยห้อง
แดดเป็นแดดเลย
ถอยคนนี้ถอยคนนี้
พี่ถือให้
ถือ
นี่
ถอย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  ถอยอยู่ไหนดิ
ปึ๊บ หมดแล้วนะ
โอ้เขาเจ้าซ้อมลำอยู่ในหันเนี่ยวงหนึ่งเขาเจ้าซ้อมลำ
วงหนึ่ง ครับวงหนึ่ง
เดี๋ยวเขาไปจอบไปซ่อมจะหน่อยนะครับ คลิปต่อไปบุละคลิปนี้คือสิว่าท่านละ
อันนี้ จึ๊บปึ๊บ
คลิปนี้ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวฟิล์ม
รถไฟนี่รถไฟนี่
นะครับ
ตามมาติดติด
ยังตามกันมาอยู่นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ ยังตามกันมาอยู่นะครับผม
บุคคลปริศนา
นี่ มือพุ่นนะ พุ่นนะ คักเกือบอยู่ไอแล้วก็ได้
เราถ่ายให้เราถ่ายให้อยู่ได้น่ะ
แล้ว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  พุ่นนะแค่หมอดออกมาแล้ว ศิลปินวงหนึ่งนะครับผมเบ้าเราออกมา พูดนะ อันนี้ โตคนอยู่นี่ตอนรถเราจอดประจำเลย นี่โฮมม่วงโฮมม่วงโฮมม่วง
อันนี้
หลังพระพิฆเนศนะครับข้างๆพระพิฆเนศ แล้วก็รถไอ้ต้นนะครับผมนะ โอ้ แจ๋วเลย อันนี้รถน้องปันปันนี่รถน้องปันปันเอารถไปปะ ไปแล้วคันนี้ไปแล้ว โอ้ มาที่นี่ห้องหันมามึงเวทีสาวหน่อยลำเพื่อนชู่ครับโอ้ยอลังการงานสั่งครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อเปิดวงครับ31 สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ผู้ใดสะดวกมาหนางานมามวนมาซื้อน้ำกัน ได้บรรยากาศสดๆหนางานนะครับผู้ใดบ่สะดวกก็ซื้อบัตรออนไลน์นะครับเอาไปใส่น้อบัดนี้เนาะรถบัสคันนี้
สงสัยเป็นพักเที่ยงกันหรือเปล่านะ
น่าจะกำลังทยอยกันออกมาแล้ว เอาพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสมีครับสวัสดีครับ